I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
วันนี้วันที่สิบสามนะครับ ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ออกเวรเช้าครับเมื่อคืนเข้าเวร ออกเวรเสร็จแล้วมานอน ครึ่งชั่วโมง กินข้าวอะไรเสร็จก็กำลังเดินทางไปสอบปากคำ ผู้เสียหายนะครับที่กระบี่น้อย นะครับเพราะว่าถูกรถชนนะแล้วก็ไม่สามารถเดินได้ ต้องไปสอบปากคำ พยานถึงบ้าน ตอนนี้ เส้นทางของ เมืองกระบี่ก็กำลังทำนะครับสะพาน ก็ เริ่มจะลงตอหม้อแล้ว นะครับ คาดเวลาคาดว่าใช้เวลาประมาณสองปี ถึงจะเสร็จนะครับเพื่อนๆบริเวณนี้ก็ติดหน่อยแต่ตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยติดแล้ว วันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันวันหยุดก็ไม่ติดปกติก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่า ผู้รับเหมาเขาจัดการบริหารดี ก็ไม่ค่อยติดเหมือนกรุงเทพนะ ฝนก็เริ่มตกครับเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับเพื่อนๆถึงกระบี่น้อยแล้วค่อยว่ากัน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ยอดนู้นนะครับ ยอดเขาที่มีเจดีย์ข้างบนนะครับทางขึ้นวัดถ้ำเสือ นะครับ ก็ด้านล่างนี่ก็จะ สร้างเจดีย์นะครับ เจดีย์ องค์นี้ผม ตั้งแต่ผมจบเป็นร้อยตำรวจตรีเมื่อประมาณสิบเก้าปีที่ผ่านมานะครับ คือสร้างก่อนหน้านั้นอีกสร้างฐาน เนี่ยผมยังเป็นเคยเป็นร้อยเวรในคดีเรื่องเกี่ยวกับฉ้อโกงนะครับพระเขาท่านมาแจ้ง มาแจ้งว่าผู้รับเหมา ทิ้งงานลักษณะเหมือนกับว่าเอาเงินไปแล้วฉ้อโกง เป็นเรื่องใหญ่เลยครับผมตอนนั้นร้อยตำรวจตรีใหม่ ก็ได้ทำสำนวนก็ออกหมายจับผู้ต้องหาไป นะครับ เส้นทางก็ ขับสบายครับ เที่ยวกระบี่บ้านเราครับ แถวนี้เขาก็เรียกว่าบ้านเขาตั้งนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ของ ไอ้ตำบลกระบี่น้อยเนี่ยก็ เรียกว่าหมู่สี่บ้านเขาตั้ง ก็จะมีพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่บริเวณนี้กัน รู้สึกจะเป็นหมู่เดียวแล้วครับ ก็ในตำบลกระบี่น้อย เออเราพุทธกับอิสลามวิถีอยู่ด้วยกันได้นะครับ ของกระบี่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับ เขาเรียกบ้านควนเสาโดดนะครับ ค่อนข้างชันนิดนึง บ้านควนเสาโดด เรากำลังจะบ้านพยานนะครับ ทางเข้ามาก็อุดมไปด้วยหลุมและบ่อนะครับ ต้องถามเขา ตอนนี้ต้องระวัง โอ้ย ครับตอนนี้ก็พาน้องมิมี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวก็มาสอบ พี่บิวหน่อย นี่บ้านเลขที่อะไรครับเนี่ย สิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่ หมู่ห้ากระบี่น้อยนะครับนี่ก็พาน้องมิมี่มาสอบ เดี๋ยวคงจะจอดตรงนั้นหน่อย โอเค ครับ นี่ครับเราเป็นพนักงานสอบสวนเราก็ต้อง มาสอบพยานนะครับทั้งพยานก็เดินไม่ได้กดว่าก็เดินไม่ได้เลย นะครับ ก็ต้องมาเป็นร้อยเวร ต้องทำนะครับ ก็อยากจะบอกน้องๆพนักงานสอบสวนว่า ถ้ามันมีเหตุ ขนาดนี้ เขามาให้การไม่ได้ เราต้องไปหาเขาครับเราต้องไปสอบปากคำเขาถึงที่ อย่าให้เข้ามาต้องทรมานมาพบเราที่โรงพัก ฝากฝากน้องๆด้วยนะครับทำไปเถอะครับ นั่งรอรอรอก่อน รอรอรอ รอ เดี๋ยว ยังยัง รอ รอเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้ามาใจเย็นนะ รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวยัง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  นั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่ง ยังยัง
ปันปันรอก่อนเร็ว หาย
ก็ ยินเสียงเพลง ครับก็ได้ยินเสียงเพลงครับแต่เดี๋ยวบ้าน ก็ทราบว่าวัดคลองใหญ่เขามีงาน ก็เดี๋ยว จะ พาน้องเอมี่มา เดินดูในงานหน่อย ผมมางานเริ่มซาแล้วมั้ง โอ้มีของขายนะครับ น่าจะฉลอง สะพานโอ้สะพานสวยมากครับ รักคลองใหญ่ อ๋อทำสะพานนะ โอ้ เออ สะพานที่ชาวบ้านทำขึ้นมา โอ้น้ำขึ้น ร่วมอนุรักษ์สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตรักคลองใหญ่นะครับ สะพานไม้ครับชาวบ้านทำขึ้นมา ช่วยกันทำขึ้นมาทราบจากนายกทำ โอ้โหแต่ว่าปัญหาน้ำมันจะ เวลามา เยอะมามันจะ ถึงหรือเปล่า สะพานรักสร้างบุญนะ โอ้ สวยมากสวยมาก โอ้โหนะครับเป็นจุดจุดชม จุด checkpoint ของ ทับปริกที่ นี่ครับทำเป็นแบบ เป็นบันไดของภูมิปัญญาชาวบ้าน ต้องมาถ่ายทำกลางวันนะ แต่ปัญหาผม ยังไม่รู้ว่าเวลาน้ำแบบมาแรงแล้วเนี่ย สะพานจะ เพราะว่า เวลาท่อนไม้มาลักษณะสะพานเนี่ยเหมือนกับชาวบ้านเขา ทำด้วยแบบ ร่วมมือร่วมร่วมใจกันทำอะ ในปัญหาเวลาตอนที่น้ำมาแรงแล้วเนี่ย มีท่อนไม้ท่อนอะไรมันจะ ทำให้สะพานพังหรือเปล่า ลักษณะสะพานเนี่ย เหมือนใช้ไม้ไม้ไผ่ ชอบไหมลูก เออน้ำแรงวะเนี่ย แรงไหม แล้วเวลาตอนท่วมท่วมถึงไหนลูก น้ำตอนเวลาท่วมท่วมถึงไหนครับ หรือไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจนะ โอ้พังหลายครั้งเลยเหรอ อ๋อ โอ้สะพานนี่ ไม้อะไรผมไม่แน่ใจไม้ไผ่หรือไม่ แต่ตอนนี้ผมไม่แนะนำนะครับว่า น้ำแรง
น้ำกำลังมาเรียง แรงขึ้นเบอร์เลยนะ
อันเนอะ น่าจะเป็นงานเทศกาลรักคลองใหญ่นะครับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสะพาน เดี๋ยวจะพาเพื่อนชมข้างข้างข้างใน โอ้งานวัด คลอดกับอะไรคลอด บรรยากาศงานวัด ตรงนู้นคอนเสิร์ตน่าจะต้องมีการจ่ายตังค์ไปเลยนะ นึกถึงตอนเด็กๆ กะละแมพัทลุง นี่ตอนเด็กๆครับ ตอนเด็กเขาชอบนั่งเลย อ๋อนี่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อก่อนจะมีจัมโบ้เออะไรเงี้ย ช้าสวรรค์
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever.
ผมใช้เวลาในการทริปนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้ไปสอบ พยานนะครับแล้วก็ ตกกลางคืนก็ได้ไป เดินเที่ยววัดคลองใหญ่ นะวันเสาร์ วันศุกร์นั้นแล้วก็เมื่อวานวันเสาร์ก็ หยุดอยู่กับบ้านในวันอาทิตย์เดี๋ยวคืนนี้ผมเข้าเวรดึก ก็ ลองมาขับรถเที่ยวครับมาดูหาดของม่วงเห็นเขาว่าตกหมึกได้ คนตกหมึกกันได้เยอะ ก็ทริปนี้ก็อยากบอก เพื่อนๆนะครับว่า ถ้าว่างนะไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลครับกระบี่บ้านเราที่เที่ยวเยอะ ถนนก็น่าขับนะครับรถเส้นทาง ก็อย่าขับเร็วแต่ผมขับช้าๆอยู่แล้ว ความเร็วประมาณห้าสิบหกสิบ ก็เพลินดีครับไม่ไม่ค่อยได้มาทางแถวอ่าวนางหนองทะเลนานแล้ว เส้นทางก็ถนนก็ใช้ได้ ถือว่าดี นี่ครับเมื่อเมื่อกี้เราถึงหาดแยกหาดคลองม่วงนะครับเราก็ตรงมาเลี้ยวขวา แถวนี้โรงแรม เยอะครับโรงแรมแต่ว่าค่อนข้างแพงแถวทับแขกคืนหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับ มาพัก ห้าพันก็คงจะมีมั้ง มาแล้วครับ สมัยก่อนเมื่อประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วผมจบมาใหม่ แถวนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ แต่ตอนนี้โรงแรมขึ้นเต็มแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ของ พี่น้องมุสลิมอยู่แต่ว่า ร้านค้าเยอะมากเลยครับร้านค้า แต่ช่วงโควิด ที่ผ่านมานี่ก็ปิดไปหลายหลายหลายแห่ง เดินตรงไปทางบ้านเกาะกวางนะครับ มีหลายโรงแรม อันดามันบีชบาร์แอนด์ รีสอร์ท หาดทับแขกนะครับ ตรงนี้ผมเคยทำคดีหนึ่ง ตอนจบมาใหม่ๆนะครับ มีลุงคนหนึ่งแบบน่าสงสารมาถึงก็มาแจ้งความเรื่อง ทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ยังไงนะทราบไหมครับ คือ ที่ที่ดินของแกติดกับ อยู่ข้างบนนะแล้วก็จะมีการก่อสร้าง ก่อสร้างอาคารพาณิชย์ และมีการตอกเสาเข็มนะครับทำให้ ต้นปาล์มของแกเนี่ยได้รับความเสียหาย แล้วก็ เป็นรอยแยก แกก็มาแจ้งความตอนนั้นผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของทางแพ่ง แล้วแกก็เดินลงไปเหมือนกับว่า เสียใจที่ตำรวจทำอะไรไม่ได้ผมก็วิ่งจากโรงพักไปก็ไปถามเรียกแกมาถามใหม่ ด้วยความสงสารผมก็รับคดีสอบปากคำแล้วก็ ไปหาฎีกาอะไรก็ ว่าเกี่ยวกับทำให้เสียทรัพย์เนี่ย มันมีหรือเปล่า นะครับแต่แต่ผมก็มองดูว่า มีการบอกกล่าวแล้ว ครั้งแรกก็เป็นการบอกกล่าวแล้วแล้วถึงปรากฏว่า บอกให้เขาว่า ให้ใช้ความระมัดระวังโดยการที่ควรจะหาอะไรมากั้นในทำนองเนี้ย แต่ผู้รับเหมาก็ไม่ได้ทำตามที่บอกแล้วก็ ก็ยังทำทำให้แผ่นดินของแกร้าวเป็นรอยร้าวนะและต้นปงต้นปาล์มแกเสียหายมาก สุดท้ายผมก็ รับเป็นคำร้องทุกข์แล้วก็เรียกผู้กล่าวหามาปรากฏว่าผู้กล่าวหาเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพครับร่ำรวยมาก ทนายความโทรมาหาผมขู่ผม สารพัดอย่างเลยฮะว่าเดี๋ยวผม ผมเนี่ย มีเพื่อนเป็น เป็นรุ่นไหนรุ่นสามสิบรุ่นอะไรขู่ผมพักเดียวเลย แล้วก็พอหลังจากนั้น ผมก็คุยเขาดีๆคุยทางโทรศัพท์นะผมก็กลัวๆเหมือนกันแรกๆว่าที่ทำผิดหรือเปล่า แต่สุดท้ายเนี่ยความความที่การเป็นพนักงานสอบสวนถ้าเราพูดกับเขาดีนะ เขาก็เข้าใจนะครับแล้วตอนหลังก็มีการเคลียร์กันรู้สึกว่าทางบริษัทนี้ก็ชดใช้คุณลุงไปมันสามสี่แสนนะนะครับก็เรื่องก็จบลงด้วยดี ก็ถอนคำร้องทุกข์ไป ตลอดสองข้างทางก็รถจอดเยอะนะครับแต่ว่ามันเสียดายตรงมันตั้งจุดแคมปิ้งไม่ได้นะ แต่ว่ามีจอดข้างทางแล้วก็ มานั่งกินคงกินข้าวกันได้ นี่ฮะ หาดทับแขก ครับ นี่ก็โรงแรมโซฟิเทลนะครับ โคตรใหญ่เลยครับโซฟิเทล ลูกชายเคยมาฝึกงาน ลูกชายผมมาฝึกงานที่โซฟิเทล นี่ครับสองข้างทาง ก็มีคนมาจอดรถแล้วก็ พักผ่อน โอเคครับเพื่อนๆมีร้านโอ้เมื่อกี้เห็นตำรวจเห็นนิกรด้วย จำได้ผมจำได้นิกร เจ้าหน้าที่ของคดี นี่ครับผมก็ จอดตรงนี้ครับเพื่อนๆ ให้น้องมิมี่พักก่อน เออไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นก็มาด้วยวันนี้ ตรงนี้เขาเรียกสะพานลอยน้ำนะครับ หินเพลิง เดี๋ยวลงไปดูก่อนครับ เอาเงียบแล้วก็เมื่อก่อนจะมีร้านค้ารู้สึกว่า นี่ นะครับลูกสาว เอาสะพานไม่มีแล้วครับสะพานเมื่อก่อนจะมีสะพาน ตอนนี้ไม่มีแล้วสะพานลอยน้ำ มาถึงแล้วหิวครับ กินข้าวก่อน ถึงประมาณบ่ายโมงกว่าเพื่อน ลูกๆเขาไปตกหมึกกันผมก็จอดรถตรงนี้ แต่เมื่อเช้ากินกาแฟมาแก้ว ลืม ไม่ได้กินข้าว มาถึงก็เลยเกิดอาการ สั่น ปกติของผู้สูงอายุ เปิดปลากระป๋องนะครับ กินง่ายๆครับ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เอาละครับไปชนภัย เขาเรียกว่าปล้ำตัว นี่ <coughs> โอ้อะไรก็ไม่รู้ ตกกลางนู่นเลยครับ นั่นที่ที่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันเป็น สะพานเดินแร่นะครับ สมัยก่อนแร่บูมมาก มันก็เรือจะมาจอดตรงนั้น แล้วจะมาขนแร่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีไหมนะแต่รถก็ยังบรรทุกบรรทุกแร่ก็ยังมีอยู่ นู่นอะ เพื่อนไปเห็นเรือตรงนู้นนะ นู่นเรือเรือจอดตรงตรงนู้น ไกลตรง นู่นครับ เสียดายตรงนี้น่าจะพัฒนาให้ดีนะ เมื่อก่อนมันน่าจะพัฒนาอยู่พักหนึ่งแล้วตอนหลังคงไม่มีใครดูแลหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ แต่เป็นจุดกางเต็นท์ได้เลยตั้งห้องน้ำให้ดี บ้านเกาะกวาง สมัยก่อนมันจะมีสะพาน ตรงนั้น เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นี่ครับลักษณะของธรรมชาติ เป็นหินจากธรรมชาตินะครับ ความงามของหิน
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
เสียงคลื่นซัดสาด
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.